Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
Hello สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับรายการโชว์แมนทีวีนะครับ วันนี้มาอยู่กับโชว์แมนทีวีนะฮะวันนี้มาอยู่กับ GTA Serve 10 นะฮะ วันนี้มาแนะนำอาชีพ Firefighter นะฮะ อาชีพนี้นี่ เยี่ยม มั้ง ก็ได้ตังค์ดีนะฮะ ได้ตังค์ดี นะฮะ ดีที่หู
ชื่ออะไรเดี๋ยว
ดีใกล้หอ โชว์แมนนะพี่ อุ้ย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 หอพังหอพังหอพัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็กำลังจะมี
เนี่ย ได้ขี่มอไซค์ไปหา
คุณ ลิฟต์มานะฮะ
มอไซค์ที่ทำงาน
วิธีเป็น firefighter ก็ไปสมัครที่ Employment Office นะฮะ ก็น่าจะรู้จักกันอยู่ Employment Office นะฮะ แล้วก็
กูตัดไม้เป็นหมื่นต้นเพื่อเอามอไซค์คันเดียวเลยนะ
<laughs> แล้วก็อาชีพ ตัดไม้นะฮะ นี่ดูในแมปนะฮะ จะมีอะไรแดงๆ หน้าตาไม่น่าคบอยู่อันนึง บอก ให้เราไปที่นั่น โอ้ ใกล้ๆ เนี่ยนะฮะ เป็นที่ดับเพลิง แน่ใจเหรอตรงนี้ เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
โลได้ยินครับ ได้ยิน
เดี๋ยวมันจะไปหาไอ้เหี้ยนี่มันเหยียบเดี๋ยว เดี๋ยวแจ้งตำรวจเลย คุณโจรนี่หว่า
มาที่ Employment Office ไม่ได้ไปอยู่ นะฮะ แล้วฮอเราก็จะพัง เพราะว่าแม่งถลายไปตามกับพื้น เอาที่มึงสบายใจเลยฮอ ระเบิดด้วยนะ อ๋อ ไฟไหม้ป่านะฮะ นี่ฮะ ก็ วิธีการเป็น firefighter ที่ดีที่หู ก็ให้คลิกขวาเล็งฉีดน้ำใส่แล้วก็รอนะฮะ มันจะขยับไม่ได้ อย่างนี้นะฮะ แล้วมันก็จะได้ตังค์ขึ้นมาตังค์มันก็จะสุ่มนะฮะ ตามเลเวลด้วย นี่เลเวลผม เลเวล4นะฮะ ก็ทำเลเวลเนี้ย งานเนี้ยจนได้ตังค์ แล้วก็ไปเป็น space miner ก็เป็นงานดี เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเงินมันอาจจะขึ้นช้าหน่อยเนี่ย มันจะขึ้น 7 7 7 7 7 7 7 ยับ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 อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะขึ้นมา รอก่อนนะฮะ มันก็จะตังขึ้นตังขึ้น จะมีพวก firefighter คนอื่นมาฉีดกับเรานะ งานนี้ไม่ใช่งานเดี่ยวนะฮะ เป็นงาน ที่ต้องแย่งกันทำ
เป็นโจรนี่ไม่เห็นต้องแย่งใครทำเลย
เป็นโจรก็ต้องแย่งกันปล้นบ้านเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ Space Miner ก็เป็น อีกงานหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปบนอวกาศให้ดู เอาไว้ให้ว่างก่อน นะฮะ ดับไฟที่นี่เสร็จก็ประมาณ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะฮะ ประมาณนี้ ก็จะได้ตังค์มาประมาณ 10,000 20,000 ถ้าขยันนะฮะ
อ๋อ ลงไปหาแล้ว ขยันขยันตัดไม้
ตัดไม้ทำลายป่า
ได้ตังค์เนี่ยต้นละหลายพันเลย ทำไปนานๆนี่ต้น4-5 พันเลยนะ
<laughs>
ไปก็นี่ไงเป็นพวกดับล้อ ตัดไม้ฟรี ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยว ได้ดูโฉมหน้าที่แท้จริง
เป็น firefighter อยู่หรือเปล่าครับ
อืม
ก็ ตังก็ดูนะฮะ ตอนนี้มี 250,000 นะฮะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 260,000 4,000 แล้ว ก็ เยอะนะ สำหรับ ผมนะ ถือว่าเยอะ ก็ซื้อของไปทำทุนได้เยอะเลย
ว่าผม
แล้วที่หนึ่งนี่ ผมได้เป็นบางที่นี่ได้เป็นแสนเลยนะฮะ ถ้าเลเวลสูงนะฮะ คน ทำใหม่ๆก็คิดจะว่า มันได้น้อยอะไรอย่างนี้ แต่ว่า อ้าว ไอรอนมวย ไอนี่ไง ไอรอนแมน
อู้
ยิงไม่เข้าไอหำ นะฮะ ก็ มันจะดูว่าน้อยนะฮะ มันจะได้แค่100-200มั้ง ถ้าเลเวลแรกๆอะ
ร้อย ร้อยเหรอร้อยเหรอ
ไอ้หำกูทำงานอยู่
กู มวยแต่กัปตันอเมริกา
ตีเลย ตีเลย ตีเลย
มองหน้า มองหน้า
นะฮะ ก็งานก็ดี ดี
สวัสดิการก็ดีนะเนี่ย
งานดีนะฮะ งานดีได้เงินเยอะ ทำสบาย ถ้าเลเวลสูงอะนะ
ไม่เห็นผมไม่เห็นมีไฟสักจุดเลย
แป๊บพี่คิวแป๊บ เดี๋ยวไป DayZ เลย รอแป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวไป DayZ เลยพี่ ก็
โอ้โหการ
ดีมากนะฮะเกมนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ งานนี้ ผิด นะฮะ300นี่ผมก็เอานะ มันไม่ได้ถือว่าเยอะ ไม่ได้ถือว่าน้อย เงินนี่ ดูที่เงินนะฮะ เพิ่มมาอีก10,000แล้ว ดู ไฟมันก็จะหมดนะฮะ เราก็ต้อง มันก็จะมีจุดแดงๆขึ้นมาบนแผนที่นะฮะ เราก็ไปหาที่อื่น แนะนำนะฮะ ให้สมัครเป็น VIP ก็ซื้อ VIP ที่ F7 มันก็จะมี VIP เนี่ยนะฮะ VIP ขาย อย่างน้อยก็ต้องซื้อ 3 อันขึ้นไปนะฮะ ซื้อต่ำกว่านี้ไม่ได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ มาแค่นี้ หวัดดีครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I had?